ไม่รับโทษ ไม่รับคำขอโทษ
เป็นเงินสดเท่านั้น Cash only
แป๊บนึงขอซ้อมก่อน
จะไปกับแสงสี
มันเท่ง
บางทีคนเราอาจจะต้องการอะไรแบบนี้ อย่างเช่นแบบบัตรป่า รู้จักคนที่
มันมันมันไม่ต้องการ
รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ อย่างเช่นเราคิดถึงอูนี่เราก็ไปวัดป่า
ก็ใส่เสื้อใส่เสื้อได้ไหม
แฟรี่ออฟ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
หนักอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างนอกก็เลยเปลี่ยนนิดหน่อย
งานเต้นรำงานราตรี ว้าวบ้าบ้าเออ